เจ้าหน้าที่เก็บข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติเริ่มทำงานตั้งแต่เช้าตรู่ พวกเขามีภารกิจที่สำคัญรออยู่ นั่นก็คือการเก็บข้อมูลเด็กและสตรีในประเทศไทย
ลุงสวัสดีครับ
กว่า 3 เดือนในปี 2565 ที่เจ้าหน้าที่หลายร้อยคนกระจายตัวไปทั่วประเทศ เพื่อเก็บข้อมูลจากเกือบ 35,000 ครัวเรือนในการสำรวจระดับประเทศ ซึ่งเรียกว่าการสำรวจสถานการณ์เด็กและสตรีในประเทศไทย พ.ศ. 2565 นี่คือการสำรวจสถานการณ์เด็กและสตรีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ซึ่งได้รับทุนจากรัฐบาลไทย และจัดทำโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติ โดยยูนิเซฟให้การสนับสนุนด้านงบประมาณและเทคนิค
ยูนิเซฟสนับสนุนการสำรวจโครงการเด็กและสตรีเพื่อให้ได้มีข้อมูลในการใช้ในการกำหนดนโยบาย ในการวางแผนเพื่อที่จะแก้ปัญหาเด็ก สตรีในประเทศไทยว่าเป็นยังไงบ้าง เด็กและสตรีในที่นี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะเด็กที่มีทะเบียนบ้าน แต่ว่าเป็นเด็กและสตรีทุกคนที่เกิดในประเทศไทย
ระยะทางไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเจ้าหน้าที่ ซึ่งต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อเก็บข้อมูล
เจ้าหน้าที่ของสำนักงานสถิติ ของเราเนี่ยมีประจำอยู่ ทุกจังหวัด นะครับทั่วประเทศเลยนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยก็จะต้องเดินทางเข้าไปเก็บข้อมูลจากครัวเรือนตัวอย่างนะครับไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่เมืองพื้นที่ชนบท ไม่ว่าจะห่างไกลแค่ไหนนะครับต้องขึ้นเขาลงห้วยพื้นที่คดเคี้ยวถ้าเกิดตกเป็นตัวอย่างนะครับเจ้าที่ของเราไปถึงทุกที่ฮะ
เจ้าหน้าที่นำอุปกรณ์ติดตัวไปด้วยทุกครั้ง โดยใช้แท็บเล็ตเพื่อบันทึกข้อมูล และมีเครื่องชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงเอาไว้เพื่อวัดตัวเด็กๆ การสำรวจนี้เก็บข้อมูลกว่า 150 ตัวชี้วัด เช่นภาวะเจริญพันธุ์และอนามัยแม่ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ สุขภาพเด็ก โภชนาการและการพัฒนาของเด็ก การมีส่วนร่วมของพ่อแม่ในการเลี้ยงดูลูก รวมถึงการแต่งงานเร็ว การตั้งครรภ์ในวัยรุ่น และทัศนคติต่อความรุนแรง และยังมีการเก็บข้อมูลด้านการเข้าถึงการศึกษาและทักษะการเรียนรู้ขั้นพื้นฐานอีกด้วย
26
26 นะคะ
เราจะรู้สถานการณ์ ว่า เด็กเนี่ยสามารถอ่านหนังสือหรือทำความเข้าใจ กับประโยคต่างๆได้ดีเพียงใดนะครับรวมทั้งเรื่องการคำนวณการรู้จักตัวเลขนะครับว่าสามารถบวกเลขได้ไหมสามารถรู้จักตัวเลขตัวไหนมากกว่าตัวไหนน้อยกว่า
การเก็บข้อมูลในช่วงโควิด -19 ทำให้ภารกิจนี้ยากขึ้น
ในช่วงโควิดเนี่ยการเข้าไปยังบ้านต่างๆต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของครัวเรือนที่เราจะไปสัมภาษณ์เป็นหลัก เราได้มีการสนับสนุนในเรื่องอุปกรณ์ต่างๆ ทางด้านเรื่องของ ATK เรื่องของถุงมือ แล้วก็อุปกรณ์ในการทำความสะอาด เครื่องมือที่จะไปวัดหรือชั่งน้ำหนักเด็ก รวมทั้งหน้ากากอนามัย
ตั้งแต่ช่วงกลางยุค 90 เป็นต้นมา มี 118 ประเทศ ร่วมโครงการสำรวจนี้ ซึ่งได้กลายเป็นแหล่งข้อมูลทางสถิติที่ใหญ่ที่สุด และนำไปใช้เปรียบเทียบกับข้อมูลเด็กและสตรีทั่วโลกได้ และประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ทำการสำรวจนี้ การมีข้อมูลที่น่าเชื่อถือเช่นนี้ทำให้สามารถกำหนดนโยบายเพื่อเด็กได้ดีขึ้น เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีเด็กคนใดถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง